สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจอกับแควนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรา จะมาทำหนังสือหน้า เจ็ดสิบหก กันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้า เจ็ดสิบหก ค่ะ แล้วก็เตรียมสมุดขึ้นมาด้วยค่ะลูก จะมีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ แควนจะให้ทำลงในสมุดไปพร้อมกันเลยนะคะ เป็นการตรวจสอบความเข้าใจนะคะ โดยแสดงวิธีหาผลบวกค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย เตรียมดินสอ เตรียมไม้บรรทัด เตรียมยางลบนะคะ แล้วก็สมุดวิชาคณิตศาสตร์ให้เรียบร้อยนะคะ เริ่มเลยนะคะ เราจะเริ่มที่ข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บวก ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ นักเรียนลอกโจทย์ลงไปเลยค่ะ วิธีทำเหมือนเดิมค่ะ เราจะตั้งเลข ตัวเลข หกสิบสี่ ใช่ไหมคะ เป็นหลักสิบกับหลักหน่วย ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คือหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย บรรทัดแรกนะคะ ให้นักเรียนเติม หกสิบสี่ ก่อนค่ะ ตรงหลักร้อยไม่มีเราก็เว้นไว้เห็นไหมคะลูก ต่อไปค่ะ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ ห้าร้อยจะอยู่ในหลักร้อย เห็นไหมคะ แปด อยู่ในหลักสิบ เขียนให้ตรงกับ หกสิบ ค่ะ หนึ่งหน่วยให้ตรงกับ สี่ หน่วยค่ะ เครื่องหมายบวกค่ะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ เสร็จหรือยังคะ ต่อไปค่ะ บวกเหมือนเดิมค่ะ เราจะบวกที่หลักหน่วย คือ สี่ หน่วย บวก หนึ่ง หน่วย ถูกไหมคะลูก สี่ หน่วย บวก หนึ่ง หน่วยได้อะไรคะ ได้ ห้า หน่วย ต่อไปค่ะ หลักสิบค่ะ หกสิบ บวก แปดสิบ ค่ะ วิธีทำให้เราเอาตัวมากนะคะ ไว้ในใจนั่นก็คือ แปด ถูกไหมคะ แปด บวกกับอีก หก อ่า เริ่มนับ แปด อยู่ในใจถูกไหมคะ แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้ สิบสี่ ทำยังไงคะ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง ค่ะ ต่อไปค่ะ หลักร้อยคือ ห้าร้อย ไม่มีตัวบวก แต่มีตัวทด หนึ่ง เห็นไหมคะ ห้า บวกตัวทด หนึ่ง เป็น หก ค่ะ ขีดเส้นใต้ สอง เส้นเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ตอบตอบค่ะ ตอบ หกร้อยสี่สิบห้า เป็นเลขไทยค่ะ นักเรียนทำทันไหมคะ ถ้าทำไม่ทันก็กดสต็อปไว้ก่อน แล้วก็รีบลอกลงไปใส่สมุดนะคะ พอหนูลอกเสร็จแล้ว หนูก็ค่อยกดให้เดินต่อไป กดเพย์ต่อไปนะคะ ไปที่ข้อสองค่ะ สองร้อยหกสิบห้า ค่ะ บวก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ วิธีทำ ตั้งตัวเลขเหมือนเดิมใช่ไหมคะ มีหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เราไปที่ สองร้อยหกสิบห้า ค่ะ บวกกับ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นเห็นไหมคะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายอะไรคะลูก เครื่องหมายบวกค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงบรรทัดที่เราจะตอบให้เราขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นเลยนะคะ ไปที่หลักหน่วยค่ะ ห้าหน่วยบวกเจ็ดหน่วยค่ะ วิธีทำทำยังไงคะ เอาเจ็ดไว้ในใจถูกไหมคะ เพราะว่าเจ็ดมีค่ามากกว่า เอาเจ็ดไว้ในใจนิ้วขึ้นมาห้า เจ็ด แล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราได้คำตอบคือ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราจะใส่สองที่หลักหน่วยและทดหนึ่งไว้ที่หลักสิบค่ะ ต่อไปหลักสิบค่ะ หกสิบบวกสองสิบ หกบวกสองได้อะไรคะ หกบวกสอง หกอยู่ในใจ หก เจ็ด แปด แต่มีตัวทดอีกหนึ่งจากแปดก็เลยเป็นอะไรคะลูก เป็นเก้าถูกไหมคะ หลักร้อยค่ะ สองร้อยบวกสี่ร้อยได้หกร้อยค่ะ ข้อนี้ตอบตอบคือ หกร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ช่องยาวๆนะคะ ว่าเราเสร็จแล้วหนึ่งข้อเหมือนที่ครูสอนในห้องนะคะจำได้หรือเปล่า ต่อไปข้อสามค่ะ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ วิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนเดิมนะคะ ห้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นตามด้วยเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวกนะคะ ตรงบรรทัดที่เราจะตอบเราก็ขีดเส้นใต้สองเส้นไว้ เรามาบวกที่หลักหน่วยค่ะ เก้าหน่วยบวกแปดหน่วยค่ะ ทำยังไงคะ แปดกับเก้าอันไหนมากเอ่ย ก็คือเก้ามากถูกไหมคะ เราเอาเก้าไว้ในใจนิ้วขึ้นมาแปดนิ้ว เก้าแล้วก็นับต่อเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้ สิบเจ็ด ใส่เจ็ดหน่วยทดที่หลักสิบ ทดหนึ่งที่หลักสิบเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ สองบวกเจ็ดค่ะ เจ็ดไว้ในใจ นับต่อไปอีกสอง เจ็ด แล้วก็แปด เก้า บวกตัวทดอีกหนึ่ง เป็นอะไรคะ เป็นสิบค่ะ เราจะใส่ศูนย์ทดหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทดที่หลักร้อยนะคะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ ห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยได้หกร้อยบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ดร้อยค่ะ ตอบตอบเจ็ดร้อยเจ็ดค่ะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่ค่ะ เจ็ดร้อยบวกสามร้อย วิธีทำ เจ็ดร้อย เห็นไหมคะ แล้วก็สามร้อยขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นบวกเครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไปค่ะ ขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นเพื่อบรรทัดที่เราจะตอบ หลักหน่วยศูนย์หน่วยบวกศูนย์หน่วยได้ศูนย์หน่วยค่ะ หลักสิบค่ะศูนย์ สิบบวกศูนย์ สิบได้ศูนย์ สิบค่ะ หลักร้อยค่ะเจ็ดร้อยบวกสามร้อยทำยังไงคะ เอาเจ็ดไว้ในใจนิ้วขึ้นมาสาม เจ็ดนับต่อเจ็ดแล้วก็แปด เก้า สิบไม่มีตัวทดแล้วเราก็ใส่อะไรพร้อมกันเลยใส่สิบลงไปเลยค่ะ ข้อสี่เราก็จะได้ตอบตอบคือ หนึ่งพัน ค่ะ สำหรับบทนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้คือ การหาผลบวกของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งบวก ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับ ถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็นสิบหรือมากกว่าหนึ่งสิบ ต้องทดหนึ่งสิบไปรวมกับจำนวนในหลักสิบ ถ้าผลบวกในหลักสิบเป็นหนึ่งร้อยหรือมากกว่าหนึ่งร้อยต้องทดหนึ่งร้อยไปรวมกันในหลักร้อย ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่นักเรียนต้องทำนะคะ ก็คือทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบห้า ถึงหน้า สี่สิบเจ็ด ค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ